ช่วงก่อนเปิดตลาดวันนี้ BCPG ก็ถือว่าเป็นหนึ่งหุ้นที่น่าจับตามองนะครับหลังจากที่ล่าสุดเองนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานลมมอนซูนขนาด หกร้อย เมกะวัตต์นะครับก็ตั้งอยู่ในแขวงเซกอง และก็แขวงอัตตปือนะฮะในสปป.ลาว ซึ่ง BCPG นั้นได้เข้าไปลงทุนผ่านการถือหุ้นทางอ้อม คิดเป็นสัดส่วน สามสิบแปดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนี้ได้มีการลงนามในสัญญาเงินกู้กับธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือว่า Asian Development Bank ก็คือ เอ ดี บี นั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นพัฒนาการสำคัญที่เกิดขึ้นคุณสุภชัยครับ
ครับ ครับแล้วก็แน่นอนแล้วครับโครงการนี้นะครับเป็นการสัญญาสัมปทานนะครับในแง่ของการใช้พื้นที่โครงการนี้ได้ลงนามกับรัฐบาลสปป.ลาวไปแล้วอันดับแรกคือพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สัญญาซื้อขายไฟนะครับในโครงการนี้ที่ได้ลงนามกับตัวของสาธารณรัฐสังคมเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับก็จะมีผลบังคับใช้แบบสมบูรณ์แล้วในแง่ของสัญญาไม่มีปัญหาแล้วทั้งพื้นที่เพราะว่าโครงการนี้ตั้งอยู่ที่สปป.ลาวนะครับแล้วก็ขายไฟให้กับรัฐบาลของเวียดนามนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่าการกู้เงินเรื่องนี้การทำสัญญากู้เงินของ
อืม
เอ ดี บี ในครั้งนี้ก็จะส่งให้ตัวของโครงการในขับเคลื่อนได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ขณะนี้นะกำลังดำเนินการก่อสร้างตามแผนที่กำหนดไว้นะครับซึ่งทาง BCPG เองก็มั่นใจนะครับว่าจะสร้างแล้วเสร็จแล้วก็เปิดดำเนินการซื้อขายไฟเชิงพาณิชย์ได้ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับภายใต้สัญญาขายไฟนะครับระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีด้วยกันนั่นเองนะครับ
อ้าวก็ผลิตในสปป.ลาว
ครับ
นะก็คือที่อัตตปือกับที่เซกอง
ครับ
แล้วก็ส่งผ่านสายส่ง
อ่าฮะ
ขนาด ห้าร้อย กิโลโวลต์นั้นไปขายต่อที่เวียดนาม
ครับ
แล้วก็ อี วี เอ็น คือการไฟฟ้าเวียดนามเป็นผู้รับซื้อแต่เพียงผู้เดียวเมื่อกี้คุณสุภชัยบอกว่า
อืม
ยี่สิบห้า ปี
ครับ
นะฮะก็เป็นการสะท้อน
ครับ
นี่แหละครับปัจจัยที่เขาจะเข้ามาสนับสนุนการเติบโตให้กับทาง BCPG ในช่วงต่อจากนี้ มีทางคุณสุวัฒน์สินสาดก ก็ได้ประเมินนะครับกำไรของทาง BCPG ที่จะเพิ่มขึ้นจากโครงการมอนซูน
ครับ
จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อปีอันนี้ก็คิดตามสัดส่วน
ครับ
การถือครองหุ้นในโครงการเลยนะครับ
อือหือ
โดยจะสามารถเริ่มผลิตไฟเพื่อจำหน่ายนะครับก็คือ ซี โอ ดี เนี่ยได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะเดียวกันบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยก็ได้มีการปรับคำแนะนำ ของ BCPG จากเดิมนะฮะเป็นถือขึ้นมาเป็นซื้อ
ครับ
ด้วยราคาเหมาะสมอยู่ที่ สิบสองบาท สี่สิบ สตางค์
อือหือ
ก็มองนะฮะปัจจัยทั้งเรื่องของมอนซูนเอย
ครับ
ทั้งเรื่องของโรงไฟฟ้าแฮมิลตันลิเบอร์ตี้และแฮมิลตันเพทริออตที่สหรัฐอเมริกาก็จะเข้ามาเป็นปัจจัยสนับสนุนการเติบโตให้กับทาง BCPG ได้เป็นอย่างดีในอนาคตด้วย
ครับ
สำรวจดูความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปถึงประมาณสักช่วงกลางเดือนมีนาคมเนี่ย
อือหือ ฮะ
ราคาหุ้น ปรับตัวลงไปทำจุดโลนะอยู่ที่ไม่ถึง
ฮะ
เก้า บาทเท่านั้นเอง
อ่าใช่
นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยราคาเริ่มฟื้นตัวกลับมาขณะนี้นะฮะอยู่ที่ สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์
อืม
อ่ะก็ดูแล้วถือว่าเป็นการฟื้นตัวขึ้นมาที่น่าสนใจ
ครับ
แต่ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
ด้วยโครงการก่อนหน้านี้ที่ประกาศออกมานะ
อ่าใช่ใช่
อันนี้ล่าสุดมีพัฒนาการเพราะเอ
อืม
ดี บี ปล่อยกู้แล้ว
อ่าใช่
การที่แบงก์ปล่อยกู้ให้กับโครงการ
ครับ
นะนั่นก็แปลว่าสามารถเดินหน้าได้โดยไม่ติดขัดไม่ติดปัญหาขัดข้องใดๆ
อืม
อีกต่อไปนะครับก็ ซี โอ ดี ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น่าจับตามองครับ
ครับ